เจ้าว่าอย่างไรนะ ไอ้ชาละวันไม่อยู่ที่ถ้ำทองหรือ
ขอรับ บริวารของพวกมันเที่ยวตามหาไปทั่ว แม้กระทั่งในเขตของพวกเรา มิเช่นนั้นข้าคงไม่อาจล่วงรู้ความลับนี้ได้หรอกขอรับ
จงไปสืบมา ว่าน้องสาวข้าอยู่ที่ถ้ำทองหรือไม่ ถ้าอยู่ นางอาจจะไม่ยอมให้ข้าใช้กำลังชิงลูกแก้วมาก็เป็นได้
ข้าสืบมาเรียบร้อยแล้วขอรับ แม่เจ้าเลื่อมลายวันเองก็เป็นห่วงไอชาละวัน จึงออกไปตามหาด้วยตัวเอง ตอนนี้ที่ถ้ำทอง มีจระเข้เฝ้าอยู่หยิบมือกับแม่เจ้าวิมาลาเท่านั้น
<laughs> ดี เจ้าช่างรู้ใจข้ายิ่งนัก นักกะ ถ้าอย่างนั้นก็ถึงเวลาของเราแล้ว ลูกแก้ววิเศษอยู่ในมือข้าเมื่อไหร่ ก็นับถอยหลังรอวันตายของพวกมันได้เลย <laughs>
นี่มันอะไรกัน ท่านกุมพิน ท่านทำร้ายคนของเราทำไม
คนของเจ้ามันไม่รู้จักกาลเทศะเอง นักกาจึงต้องสั่งสอนพวกมันให้ข้า
ท่านกุมพินทราบข่าวว่าท่านชาละวันหายตัวไป จึงเป็นห่วงเกรงว่าถ้ำทองจะไม่มีใครดูแล สู้อุตส่าห์มาปกป้องด้วยตนเอง แต่กลับต้องมาเจอกับไอ้พวกไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง
พวกเราดูแลกันเองได้ ไม่ต้องรบกวนท่านหรอก อีกไม่นานคนของข้าก็จะกลับมา พวกเรามีนับร้อย ท่านกลับไปเสียเถอะ
ดี เจ้ามีคนของเจ้าดูแลอยู่แล้ว ก็ไม่เป็นไร งั้นข้าจะอยู่รอพบน้องสาวข้าแทนก็แล้วกัน อยู่นะเฮ้ย เฮ้ย
ที่นี่ไม่ใช่ถ้ำของท่าน ท่านไม่มีสิทธิ์มาเข้าออกตามอำเภอใจเช่นนี้
ข้าเป็นพี่เมียชาละวัน และเป็นเมียที่ไอ้ชาละวันมันหลงไหลและรักมากด้วย ทำไมข้าจะไม่มีสิทธิ์
แต่เจ้าพี่มอบหมายให้ข้าดูแลถ้ำทองนี้ ผู้ใดฝ่าฝืนกฎ ก็ต้องข้ามศพข้าไปก่อน
ข้าไม่ชอบข้ามศพผู้หญิง เก็บชีวิตของเจ้าไว้เถอะ เอาไว้ให้ข้าดูเล่น <laughs> บทจะได้ ก็ได้มาง่ายเสียเหลือเกิน นับจากนี้ ท้องน้ำจะต้องเป็นของข้าเท่านั้น ให้อาคมปกป้องหรือ เอาสิวะ กูจะถล่มถ้ำให้ราบเลย ดูสิว่า คราวนี้จะมีอะไรปกป้องอีก ชาละวัน หยุด นักกะ นักกะก็แค่สอนมารยาทคนของเจ้า ไม่เห็นเจ้าต้องโกรธขนาดนี้เลย สินชัย
ทำร้ายคนของข้าขนาดนี้เจ้าเรียกว่าสั่งสอนหรือ
วิมาลา อันที่จริง สินชัยก็แค่สั่งสอนนักกลับเหมือนกัน เจ้าคงจะไม่โกรธอะไร
ขออภัยนะกะ ที่ข้าสอน แรงไปหน่อย
พอ ข้ารู้มาว่าเจ้าหายไป ก็เลยเป็นห่วง ต้องมาดูด้วยตัวเอง แต่ในเมื่อมาแล้วเจ้าไม่พอใจ ข้ากลับก็ได้
เราเป็นทั้งเพื่อน ทั้งญาติกัน เจ้าเป็นห่วง จะให้ข้าไม่พอใจได้อย่างไร
เช่นนั้นก็ดี ถ้าเช่นนั้น เรามาจับมือกัน เพื่อยืนยันถึงความแน่นแฟ้นของพวกเรากันเถอะ
นับแต่นี้ เจ้าจัดเวรยามใหม่ เพิ่มจำนวนให้มากขึ้น เพราะข้ามั่นใจ กุมพินไม่รามือง่ายๆแน่
ขอรับท่านชาละวัน
ข้าไม่เข้าใจเลย ทำไมท่านกุมพินถึงไม่ยอมรามือสักที เลื่อมลายวันก็แต่งงานกับเจ้าพี่แล้ว ส่วนเจ้าพ่อของข้า ก็ตายเช่นเดียวกันกับเจ้าพ่อของท่านกุมพิน ในหมู่พวกเราไม่มีใครไม่สูญเสีย แต่ความสงบสุขก็ต้องมาก่อน
ถ้ากุมพินคิดได้อย่างเจ้า ข้าคงไม่ต้องหนักใจเช่นนี้ สิ่งเดียว ที่จะปกป้องพวกเราทุกคนได้ นั่นคือลูกแก้วขององค์วิรูปักษ์เท่านั้น เราจะสูญเสียมันไปไม่ได้เด็ดขาด
ถ้ามีเจ้าพี่อยู่ลูกแก้วไม่มีทางถูกชิงไปได้หรอกเจ้าค่ะ แล้ว เจ้าพี่หายไปไหนมาหรือเจ้าคะ พวกเราตามหาจนทั่วแต่ก็ไม่เจอเลย
ข้าโดนไอ้หมอจระเข้ทำร้ายสาหัส ท่านชาละวันเกรงว่าข้าจะทนพิษบาดแผลไม่ไหว เลยจำต้องรักษาอยู่ที่เมืองมนุษย์ก่อนนะขอรับ พอดีขึ้นก็รีบกลับมา
มีหน้าเล่า ดีที่เจ้าพี่อยู่กับเจ้าด้วยไม่อย่างนั้นพอเกิน2 ยามเจ้าคงกลายร่างให้ชาวบ้านได้แตกตื่น
น้ำและฟ้าจงมาเป็นพยานคำสาบานนี้มีค่ายิ่งใหญ่จะดูแลเธอตราบจนเสียง